ไหน มีปัญหาอะไร ทำไม ก็กินแล้ว กินเยอะไม่ได้รู้ไหม ก็อ้วนไง น้ำหนักยังไม่สวยนะ หืม บ่นเหรอ
I think I'll take a train, see London or New York.
แค่นี้ทำงอนเหรอ งอน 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 อะไร ทำไม
Sell everything I had, take me in a
เฮ้ ย ดูหน้าคนงอนนะเจอคนงอนหนึ่งอัตรา
I think I'm feeling lucky today.
ทำไม บ่นอะไร
Let go of all my worries.
อืม
Dare say I'm feeling lucky today.
ทำไม
I'm gonna make the most of it.
ทำไม ดูดูดูทำตาเข้า